สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนเราทุกคนนะครับทำสื่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับที่เราสามารถนำไปใช้เพื่อที่จะทำสื่อการประกาศข่าวประเสริฐให้กับทุกๆคนได้นะครับในสถานที่ที่เราไปประกาศนะครับก็ สื่อวันนี้นะครับเราเรียกว่า สร้อยกางเขนข่าวประเสริฐนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเลยก็คือนี่ครับ เชือก1เส้นนะครับเป็นเชือกสำหรับงานฝีมือนะครับหรือว่าเป็นเชือกอะไรก็ได้นะครับก็1เส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะครับในการทำสร้อยก็คือนี่ครับลูกปัดนะครับ ลูกปัดของเราจะมีอยู่7สีนะครับ7ลูกนะครับ ก็คือ ในแต่ละลูกเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ สีดำก็คือมนุษย์ล้มลงในความบาปนะครับ สีแดงก็คือเลือดของพระเยซูที่ชำระเรา สีขาวก็คือเมื่อเราถูกชำระเราก็จะชอบธรรมนะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินเมื่อเราประกาศตัวว่าเราเป็นคริสเตียนเราก็ต้องรับบัพติศมา เป็นสีของน้ำนะครับ ที่เรารับบัพติศมา ต่อไปก็เป็นสีเขียวนะครับเมื่อเรา เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยชีวิตคริสเตียนของเราก็ต้องเป็นชีวิตที่เติบโตด้วยนะครับก็คือสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตเหมือนต้นไม้ต้นหญ้าที่ต้องเติบโตนะครับ แล้ว สีเหลืองนะครับก็คือพระสัญญาของพระเจ้า ว่าเมื่อเรายึดมั่นในพระเจ้าเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราจะได้รับแผ่นดินสวรรค์เป็นของขวัญนะครับ แล้วท้ายที่สุดที่บนแผ่นดินสวรรค์ที่เราจะได้ไปอยู่นั้นเราจะได้อยู่กับพระเยซูคริสต์ที่เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ก็คือสีม่วงนะครับขั้นตอนการทำง่ายๆเลยนะครับผมจะให้เราทำไปด้วยกันนะ เชือกเนี่ยก็อาจจะใช้เส้นยาวหน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นสร้อยคอได้แต่ทีนี้เนี่ยผมเป็นตัวอย่างให้เราดูผมจะใช้เชือก เส้นที่มันสั้นหน่อยเราจะได้ดูเข้าใจง่ายเนาะ อย่างแรกเลยเราก็เอา อธิบายถึง ข่าวประเสริฐนะครับว่า เมื่อพระเจ้าได้สร้างโลกแล้วนะครับมนุษย์ก็ได้ล้มลงในความบาป เนื่องจากอาดัมและก็เอวาเนี่ยเชื่อฟังซาตานมากกว่าเชื่อฟังพระเจ้านะครับ มนุษย์ก็ล้มลงในความบาป ก็สีดำนะครับใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ใส่สีดำตรงกลางแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาปลายเชือกมา มัดรวมกันนะครับ มารวมกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่สีแดงเข้าไป เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกนะครับจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ก็ด้วยโลหิตของพระเยซูนะครับเป็นสีแดง แล้วก็เอาปลายเชือกมารวมกันแล้วก็ใส่สีแดงเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยสีแดงของเราก็จะอยู่แบบนี้แล้ว แล้วเมื่อเราทุกคนเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ เราก็จะถูก ชำระให้ชอบธรรม ก็คือสีขาว นะครับเราก็จะใส่ สีขาวเข้าไปนะครับตามสีแดงเข้าไปเลยแบบนี้ หลังจากนั้น ก็เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้ว เราเชื่อในพระเยซูแล้วเราก็ต้องประกาศตัวว่าเราเป็นคริสเตียน โดยการรับบัพติศมานะครับในน้ำก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปตามไปเลย ง่ายๆนะครับ เราก็จะได้ฐานกางเขนแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่จะละเอียดนิดหนึ่งเราก็จะแยกเชือกเป็น2เส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาด้านหนึ่งเนี่ย มาทำด้านหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเรารับบัพติศมาแล้วเนี่ย การดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเราก็ต้องเติบโตด้วยก็คือสีเขียวนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับในหนึ่งแค่หนึ่งเส้นนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาปลายเชือกของลูกปัดสีเขียวฝั่งนี้นะครับ ย้อนกลับมาสอดใต้ลูกปัดสีน้ำเงินนะครับ สอดขึ้นไปเลยแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ แบบนี้ เราก็จะได้เม็ดสีเขียวที่อยู่ข้างๆกับสีน้ำเงิน อยู่ใกล้ๆนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็น ปลายเชือกฝั่ง สีเหลืองนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ เราก็จะ เอาเม็ดสีเหลืองนะครับลูกปัดสีเหลืองที่หมายถึงแผ่นดินของพระเจ้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ม้วนปลาย ของสีเหลืองเนี่ยย้อนเข้าไปใน ลูกปัดสีน้ำเงินของเรา ดึงขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ แบบนี้นะครับ กางเขนที่มี ไม้ที่ออกมาข้างๆแล้วนะครับแบบนี้ดึงให้ตึงๆนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะใช้สีม่วงนะครับ เอาเชือกกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สีม่วง ใส่ลงไปตรงกลางนะครับ แบบนี้ พระเยซูเป็นกษัตริย์ของเราตลอดไปนะครับบนแผ่นดินสวรรค์ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสร้อย กางเขน ที่มีข่าวประเสริฐอยู่ด้านในด้วยแล้วเราก็ ทำเป็นสร้อยที่ห้อยคอก็ได้แบบนี้ หรือว่าเราจะทำเป็นสร้อยข้อมือ ที่ใส่ตรงแขนแบบนี้ก็ได้นะครับก็เป็นจี้ที่เราห้อยติดกับ กระเป๋าหรือว่า ห้อยกับพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็น ข่าวประเสริฐนะครับกางเขนแล้วก็ เป็นความหมายของแต่ละสีนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะนำไปทำแล้วก็ช่วยกันนะครับที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าออกไปนะครับ ขอบคุณครับ